สวัสดีค่ะ จากบริษัท SteelMetal นะคะ วันนี้จะพามาดูบันไดเหล็กเจาะรูกลมนะคะ เป็นรู ยี่สิบ มิล พี สามสิบห้า นะคะ ความหนา สาม มิลค่ะ อันนี้อบสีดำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาวัดขนาดให้ดูนะคะ ทั้งหมดมี ห้า ชิ้นค่ะ จะเป็นรู ยี่สิบ มิลนะคะ พี สามสิบห้า มิลค่ะ ความหนา สาม มิลนะคะ ชิ้นแรกนะคะ ขนาดลูกตั้งจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ตัวนี้หน้ากว้าง เก้าสิบห้า เซนนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ มิลค่ะ ความยาวจะอยู่ที่ หนึ่ง เมตรนะคะ อันนี้ชิ้นแรกค่ะ นี่นะคะ อันนี้ชิ้นที่หนึ่งค่ะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นที่สองนะคะ ร้อยเก้า ร้อยเก้าสิบแปด เซนค่ะ ตัวนี้จะเป็นลูกนอนนะคะ ชิ้นที่สอง สองร้อยเจ็ดสิบ มิลค่ะ ตัวนี้กว้าง หนึ่ง เมตรนะคะ ตัวนี้จะเป็นชานพักนะคะ ยาว เก้าร้อยห้าสิบ มิลค่ะ อันนี้ชิ้นที่สองค่ะ ต่อมาชิ้นที่สามนะคะ ลูกนอนนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลค่ะ ส่วนลูกตั้งขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นะคะ ตัวนี้ยาว เก้าสิบห้า นะคะ เก้าร้อยห้าสิบ มิลค่ะ ตัวนี้มีสามชิ้นนะคะ ขนาดเท่ากันหมดเลยค่ะ ตัวนี้สอง สองชิ้นนี้จะห้าขั้นนะคะ ส่วนชิ้นที่สามจะเป็นสี่ขั้นค่ะ ทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ อบสีดำแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ขึ้นสนิมค่ะ เหล็กหนา สาม มิลนะคะ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ แอดไลน์มาที่ ไลน์ แอท SteelMetal หรือโทรเบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ เจ็ด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ถึง แปด สาม ศูนย์ ห้า ได้เลยค่ะ